ายเลือดมาตั้งแต่เกิด เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าด้านภูมิปัญญาอันชาญฉลาด ด้วยลีลาการรำหมัดที่อ่อนช้อยสวยงาม และยังมีรำมวยในท่าทางแม่ไม้มวยไทยในท่าต่างๆที่แฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่งดุดันด้วยอวัยวะทั้งสิบอันได้แก่ สองมือ สองเท้า สองเข่า สองศอก รวมทั้งศีรษะและบั้นท้าย จนได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลกว่า
เอิ้นบักกี้มาให้นะ เอิ้นบักกี้มาถ่ายให้นะ
มวยไทยเป็นการต่อสู้
เดี๋ยวเพราะว่าคันเอาหาตีตีกันมันสิได้นะ
ที่ผสมผสานกันระหว่างศาสตร์และศิลป์ได้อย่างลงตัว และสง่างาม
น้ำน้ำ น้ำมาถ่ายกล้องให้กูได้นี่ เอาจับนิ่งๆนะจับนิ่งๆ
เอาน้ำแข็ง
องค์พระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่รัชสมัยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีจวบจนกระทั่งกรุงรัตนโกสินทร์ทุกพระองค์ ล้วนเป็นกษัตริย์นักรบทรงปกป้องแผ่นดินด้วยศาสตราวุธและมวยไทยทรงเป็นจอมทัพเป็นผู้นำในการรบพระองค์ทรงนำเหล่าวีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลาย ต่างฟาดฟันกับข้าศึกศัตรูจนอาวุธหลุดจากมือก็หาได้หวั่นไม่ บูรพกษัตริย์ไทย และบรรดาผู้กล้าต่างใช้วิชามวยไทย เข้าห้ำหั่นโดยไม่หวั่นเกรง ยอมสละชีวิตเพื่อความเป็นเอกราชของชาติไทย รำหมัดรำมวย